สวัสดีค่ะ นานา 365 Day ค่ะ ลืมกันหรือยังคะสำหรับชายชล ก็เคยเป็นบอนสีที่ติดอันดับต้นๆเลยนะคะสำหรับชายชลเนาะเมื่อไม่กี่เดือนมานี้นะคะ ด้วยความสวยด้วยราคาที่แรงแบบพุ่งแบบกระฉูดจนฉุดไม่อยู่เลยค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับชายชลที่จะพาเพื่อนๆไปชมกันว่าเราทำการผ่าชิ้นไว้แล้วก็ขึ้นมาแบบ ต้นนี้อยากโชว์ว่าสวยมากๆนะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็คือจะเป็นต้นแม่ของเขา อันนี้เลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ แต่ช่วงนี้ก็จะมีทั้งนอกตู้แล้วก็ในตู้เนาะ ถ้านอกตู้นี่จะเป็นชุดเก่าค่ะ แข็งแรงดี เห็นไหม อันนี้จะเป็นรุ่นพี่นะ แม่กับพี่เขานะคะ จะแดงทุกใบค่ะ นี่ที่จะให้ดูนะคะ ก็คืออันนี้นี่เองที่เราทำการผ่าชิ้นไว้ ว่าเขาเนี่ยแดงมาก คือตอนนี้ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะ อีกระดับหนึ่งแม้ราคาจะลงนะคะ แต่ก็ยังคงความสวยเหมือนเดิม ก็ยังมีลูกค้าที่ถามถึงมากันเรื่อยๆนะคะ สำหรับต้นนี้ยังไม่มีใครจองนะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าใครดูอยู่แล้วสนใจเนี่ย น้องป้ายแดงแล้วสอบถามมาได้นะคะ แอดไลน์จากเบอร์โทร 0614936745 มาได้เลยค่ะ ท่านจะได้เป็นเจ้าของน้องคนแรกเลยนะคะ เนี่ยมีแดงๆเนี่ยแทงหลอดมาแล้วนะคะ นี่ที่เราผ่าไว้ก็กระถางนี้8ชิ้นตั้งแต่9มกรานะคะ จนถึงณวันนี้ วันนี้ก็ปลายกุมภาเนาะประมาณ30กว่าวัน30นิดๆนะคะ น้องขึ้นหลอดแล้วก็แทงใบมาแล้ว นี่ก็เป็นชุดเดียวกันค่ะ อันนี้มีอยู่6ชิ้น จะสังเกตว่าทำไมถึงน้องขึ้นก่อน 2-3 ต้นนี้ เพราะว่ามีเขี้ยว วันนั้นที่ผ่าคือเขี้ยวติดเยอะนะคะ น้องก็เลยขึ้นก่อน แต่ที่แบบเซอร์ไพรส์นั่นก็คือว่าใบแดงมาเลยค่ะ แดงยันโคนเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรางัดออกมาดูนะ นี่นะคะ น้องสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปลงกระถางค่ะ แยกแล้วนะคะ รากเดินแข็งแรงดีค่ะ ชิ้นใหญ่ค่ะ แต่ว่าใบคือถ้าอีกครึ่งนึงนี่ฮาร์ปเลยนะคะ แดงสดมากค่ะ นะกำลังสวยเลย เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปชิ้นนี้ ชิ้นนี้ยังไม่ป้ายแดงนะคะ ชิ้นนี้สงสัยต้องลุ้นแล้วล่ะ อาจจะหลุดไปบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่อะสักระยะหนึ่งเขาก็จะแดงนะคะสำหรับของเรานะ มันจะเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะไม่แดงนะคะ เพราะว่าแม่เขาแดงเยอะเลยอะเนี่ย ชิ้นนี้เหมือนกันค่ะ อันนี้น่าจะสวยเหมือนชิ้นเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวดูที่ใบนะ อันนี้ยังไม่กางใบนะคะ เพราะว่าสังเกตง่ายๆคือเนี่ย ใบแดงแดงเยอะเลยค่ะ ก้านแดงด้วยอ่ะ คือถ้าแดงลงก้านแบบนี้นะ ยังไงก็แดงนะคะสำหรับใบของเขา ถ้ากางใบมาน่าจะสวยน่าดูเลย นะคะ เดี๋ยวเราไปทำการ ใส่กระถางให้น้องใหม่ค่ะ ส่วนผสมของดินเรานะคะ เน้นๆเลยก็คือใบมะขามใบก้ามปูนะคะ ผสมกับดินเนาะให้มันร่วนๆหน่อย เขาจะชอบนะคะ รากจะเดินดีค่ะ มาถึงขั้นตอนนะคะ เราก็นำดินนำส่วนผสมที่เตรียมไว้นะคะ มาใส่ให้เขาได้เลย เนี่ยแค่นี้เองนะคะสำหรับการแยกชิ้นส่วนเนาะ เขาจะได้โตไวๆค่ะ ถ้าแยกออกมาแล้วเนี่ย จะได้ไม่ไปอัดแน่นกันนะคะ สัก1สัปดาห์ค่ะ เดี๋ยวจะสวยแข็งแรงรากติดเดินดีนะคะ สวยมากต้นนี้ ต้นนี้ปล่อยนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ สวยมากๆ โอ้โห ดูใบสิคะ คือแบบสีสดแล้วก็สีแบบ สวยจริงๆ แล้วเม็ดที่ใบนะคะ สีขาวๆกระจายอยู่ทั่วเลย อันนี้คือชายชลแบบสวย สวยมากๆ โตไปนี่ ไม่ต้องพูดถึงเลย ถึงเรื่องความสวยของเขานะคะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะราคาลงไม่ได้สูงเหมือนก่อนนะ แต่ในเรื่องความสวยก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ สำหรับใครที่ชอบบอนสีเนาะ นี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้ที่เขาบอกว่าสายลุ้นค่ะ ไม่แน่นะใบที่2 ใบที่3 หรือใบต่อๆไปก็อาจจะมีป้ายแดงนะคะ แล้วก็กลบดินให้เขา เอาแค่พอประมาณไม่ต้องไปกดนะคะ ใส่ ให้เสมอๆ กลบที่โคนเล็กน้อยแค่นั้นพอค่ะ แล้วก็รดน้ำ เดี๋ยวรากเขาก็จะติดนะคะ ติดกับดินเอง ถ้ามันต่ำไปก็เพิ่มดินให้เขาหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะไปกลบ เดี๋ยวมันจะกลบเขามิดเกินไป เนี่ยก็เป็นขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองนะคะสำหรับการแยกชิ้นส่วนของบอนนะคะ มาปลูกใส่กระถาง เพื่อที่จะเลี้ยงดูหรือว่าจำหน่ายต่อไปนั่นเองค่ะ ระยะเวลาชุดนี้นะ 30 วันนะที่ขึ้นมาแล้วก็กางใบแล้ว แต่ว่าชิ้นส่วนที่ยังเหลือนะคะ ก็น่าจะอีกสักอาทิตย์หนึ่ง 10 กว่าวันนะคะ ก็จะครบปกติเนี่ยจะ 30 35 ถึง 45 วันประมาณนั้นนะคะ ถ้าเขาจะแทงหลอดขึ้นมาแบบไม่มีเขี้ยว สวยเลยค่ะสำหรับชายชลนะคะใครสนใจนะ แอดไลน์มาได้นะคะ 0614936745 ค่ะ แอดไลน์จากเบอร์โทรนะคะ แดงดี แดงเด่น แดงสวยมากค่ะ นะ ให้ดูได้แบบชัดๆเลย นี่ก็คือต้นแม่ของเขาค่ะ อันนี้จะอยู่ในตู้นะช่วงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ